สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher angkana เช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย เด็กๆเตรียมสมุด ดินสอ และก็ยางลบมาให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มลับสมองกันเลยค่ะ เตรียมกันเลยค่ะ เด็กๆเขียนวันที่เลยนะคะ เรียนวันไหน เขียนวันนั้นเลยค่ะ เช่นเด็กๆเรียนวันที่ 22 มิถุนา เด็กๆก็เขียนเลข 2 2 ตัว มิจุดยอจุด 64 ครั้งที่ 7 1 จุด 2 จุด 3 จุด เป็นเลขไทยให้สวยงามนะคะ เขียนเลยค่ะ นักเรียนเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มลับสมองกันเลยค่ะ Number one Number one ข้อที่ 1 เด็กๆเขียนคำตาม Teacher angkana บอกเหมือนเดิมเลยนะคะ คำแรกค่ะ อารี สเปลนะคะ อ อา อา รอ อี รี อารี เขียนเลยค่ะ ต่อไปคำที่สองค่ะ Number two Number two ภูผา พอ อู ภู ผอ อา ผา ภูผา เด็กๆเขียนเลยนะคะ เสร็จหรือยังเอ่ย ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ คำว่า ดูแล ดอ อู ดู แอ ลอ แล ดูแล เขียนเลยนะคะ เด็กๆเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเฉลยคำตอบนะคะ จงซื่อสัตย์ต่อตนเอง เด็กๆถูกติ๊กถูกหลังข้อเลยนะคะ แต่ถ้าผิดให้กากบาทและเขียนคำตอบที่ถูกลงไปนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 Teacher angkana ให้เขียนคำว่าอะไรเอ่ย จำได้ไหมคะ คำว่า อารี สเปลเลยค่ะ อ อา อา รอ อี รี อารี ถูกต้องไหมคะ คนที่ถูกติ๊กถูกเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ คำว่าอะไรนะ ภูผา สเปลค่ะ พอ อู ภู ผอ อา ผา ภูผา ถูกต้องไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ คำที่ 3 คำสุดท้ายแล้ว คำว่าอะไรคะ ดูแล สเปลค่ะ ดอ อู ดู แอ ลอ แล ถูกต้องไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ไหนใครถูก 3 ข้อ เก่งมากๆเลยนะคะ teacher angkana ปรบมือให้ค่ะ เด็กๆคะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาท่องอาขยานแมวเหมียวตาม teacher angkana เลยนะคะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วเราไปเริ่มท่องกันเลยค่ะ แมวเอ๋ยแมวเหมียว รูปร่างประเปรียวเป็นนักหนา ร้องเรียกเหมียวเหมียว เดี๋ยวก็มา เคล้าแข้งเคล้าขา น่าเอ็นดู รู้จักเอารักเข้าต่อตั้ง คำคำสำนั่งระวังหนู ควรนับว่ามันกตัญญู พอดูอย่างไว้ใส่ใจเอ่ย อาขยานบทนี้นะคะ ก็จะกล่าวถึงแมวนั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะของแมวนะคะ จะมีตัวเล็กนะคะ หน้าตาน่ารักนะคะ เอกลักษณ์ของมันมันจะมีเสียงร้องก็คืออะไรเอ่ย เหมียวเหมียวนั่นเองนะคะ และนิสัยของแมวนะคะ ก็จะชอบมาอยู่ใกล้กับคนมาเล่นกับคนมาคลอเคลียอยู่กับคนนะคะ แต่เขาก็มีนิสัยอีกนิสัยหนึ่งนะคะ ที่คอยช่วยเหลือคนก็คืออะไรเอ่ย คอยดูหนูหรือระวังหนูไม่ให้มาอยู่ในบ้าน หรือก็จะคอยไล่จับหนูนั่นเองนะคะ มันมีความกตัญญูต่อเจ้าของบ้านหรือเรานั่นเองนะคะ ที่บ้านใครมีแมวเด็กๆดูแลให้อาหารแล้วก็เลี้ยงดูมันด้วยความรักนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมท่องอาขยานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณครูจะมีคะแนนให้ด้วยนะคะ ในเรื่องการท่องอาขยานค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาดูเรื่องวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือเรื่องอะไรเอ่ย โครงสร้างของประโยคนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆคะก่อนที่เราจะไปเรียนโครงสร้างของประโยค เด็กๆต้องมารู้จักความหมายของคำว่าประโยคกันก่อนนะคะ ประโยคหมายถึงอะไร ทราบไหมคะ ประโยคก็คือการนำคำนะคะ ตั้งแต่จำนวน2คำขึ้นไปค่ะเด็กๆนำมาเรียงกันหรือต่อกันให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ เราจะได้ทราบว่า ใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ และอย่างไรค่ะ ดังตัวอย่างเช่น ฉันร้องเพลง ความหมายก็คืออะไรคะ ฉันกำลังร้องเพลงนั่นเองค่ะ แมวกินปลาทู ก็คือ แมวกำลังกินปลาทูนะคะ ประโยคที่ 3 ฝนตกหนักกำลังเกิดอะไรขึ้นคะ ฝนกำลังตกหนักนั่นเองค่ะ ซึ่งประโยคนั้นนะคะ จะมีตัวอย่างมากมายเลยค่ะ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนหรือแม้กระทั่งเวลาที่เราพูดคุยสื่อสารกันนะคะ ฉะนั้นประโยคเนี่ยก็คือจะบอกว่าใครทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ และอย่างไร ซึ่งจะมีจำนวนตั้งแต่ 2 คำขึ้นไปนำมาต่อกัน และจะได้ประโยคที่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ เด็กๆรู้ความหมายของคำว่าประโยคแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมาดูโครงสร้างของประโยคกันค่ะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อันดับแรกนะคะ ประโยคจะประกอบไปด้วย ประธาน ประธานคืออะไร ประธานก็คือผู้ที่กระทำ เช่น คน สัตว์ หรือสิ่งของนะคะ ส่วนที่สองนะคะก็คือกริยานะคะ กริยาคืออะไร กริยาก็คือการกระทำ เช่น การนอน กิน เดิน นั่งนะคะ และอื่นๆนะคะ และส่วนที่ 3 ก็คือกรรม กรรมคืออะไร กรรมคือผู้ถูกกระทำนะคะ อย่างเช่น คน สัตว์ สิ่งของ หรือนะคะ บางประโยคอาจจะไม่จำเป็นจะต้องมีกรรมก็ได้ มีแค่ประธานกับกริยา ก็เป็นประโยคที่สมบูรณ์ได้แล้วค่ะ ฉะนั้นนะคะ เด็กๆจำให้ดีนะคะว่าโครงสร้างของประโยคจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะคะ ก็คือ ประธาน บวกกริยา และก็กรรมนั่นเองค่ะ เรามาดูส่วนที่ 1 กันค่ะ ส่วนที่ 1 ก็คือ ประธาน ประธานคืออะไร Teacher angkana บอกไปแล้วก็คือ ผู้ที่กระทำนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คน สัตว์ สิ่งของ ส่วนที่ 2 จะเป็นกริยานะคะ ซึ่งกริยาก็คือการกระทำ การกระทำอย่างไร ก็อย่างเช่น การกิน การนอน การวิ่ง และก็ยังมีอย่างอื่นอีกนะคะ เช่น การเดินนะคะ การกระโดด หรือการวิ่งเล่น การออกกำลังกายของเด็กๆนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังมีกริยาที่เกี่ยวข้องกับการเรียนของนักเรียนอย่างเช่น การเขียน การอ่าน การท่อง และมีคำกริยาอื่นๆ อีกมากมายเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูส่วนที่ 3 นะคะ ก็คือกรรมนะคะ กรรมคืออะไร กรรมคือผู้ที่ถูกกระทำนะคะอย่างเช่น คน สัตว์ หรือสิ่งของนั่นเองค่ะ ซึ่งบางประโยคนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมีกรรม ก็ถือว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์ เช่นประโยคที่ว่า ฝนตก อย่างเงี้ยนะคะ จะไม่มีกรรม ก็ถือว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์แล้วนะคะ นกบิน อย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์แล้ว จะไม่มีกรรมนะคะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะเด็กๆนะคะ พร้อมทั้งเรามาแยกโครงสร้างดูซิว่าคำไหนจะเป็นประธาน คำไหนเป็นกริยา และก็คำไหนเป็นกรรม เด็กๆดูรูปภาพสิคะ Teacher angkana จะกำหนดประโยคมาให้นะคะ คือ พี่ขับรถนะคะ อ่ะ ประโยคเขากล่าวถึงใครคะ กล่าวถึงพี่ ฉะนั้นพี่จะเป็นประธาน และกิริยา กิริยาก็คือการกระทำ พี่กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย ขับนั่นเองค่ะ ขับก็คือกริยา ขับอะไรอะ ขับอะไรคะ ขับรถ รถก็จะเป็นกรรมนั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปค่ะ เป็นรูปภาพอะไรเอ่ย แมวทำอะไรคะ กำลังกินปลาทู เก่งมากเลยค่ะ ฉะนั้นประโยคจากภาพนี้ก็คือ แมวกินปลาทูนะคะ ฉะนั้นเขาพูดถึงอะไรคะ เขาพูดถึงแมว ฉะนั้นประธานจะต้องเป็นอะไรคะ แมวนั่นเองค่ะ กำลังทำอะไรเอ่ย กำลังกิน กินก็คือกริยานะคะ กำลังกิน กินอะไรเอ่ย กินปลาทูนะคะ ปลาทูก็คือกรรมนั่นเองค่ะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะเด็กๆนะคะ เป็นรูปอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ เป็นรูปนกกำลังบิน ฉะนั้น Teacher angkana จะแต่งประโยคนี้ว่า นกบินนะคะ ฉะนั้นประธานควรจะเป็นอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ประธานก็คือ นกนั่นเองค่ะกำลังทำอะไรเอ่ย กิริยากำลังทำอะไรคะกำลังบินนั่นเองค่ะ ส่วนกรรมในประโยคนี้มีไหมคะ ไม่มีนะคะ ในประโยคนี้จะมีแค่ประธานก็คือ นกบวกกับกิริยาก็คือบินนะคะ รวมประโยคก็คือ นกบิน ซึ่งมีแค่สองคำแต่สามารถรวมกันเป็นประโยคได้นะคะ แล้วก็มีความหมายนะคะ แล้วก็มีความหมายเป็นประโยคที่สมบูรณ์นะคะ ฉะนั้นบางประโยคไม่จำเป็นจะต้องมีกรรมก็ได้ค่ะเด็กๆ สุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ จะเป็นแบบฝึกหัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แยกโครงสร้างของประโยคนะคะ ว่าจะทำกันได้หรือเปล่า ไปทำกันเลยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ มาดูข้อที่1นะคะ เป็นรูปภาพนะคะ ฉันแปรงฟันนะคะคำใดคือประธาน ฉันแปรงฟัน เด็กๆคิดว่าคำไหนเป็นประธานคะ คิดดูให้ดีนะคะคำไหนเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ประธานนะคะคำที่เป็นประธานก็คือคำว่า ฉันนั่นเองค่ะ เอ๊แล้วคำว่าแปลงคือส่วนใดของประโยคเด็กๆทราบไหมคะ คือกริยานั่นเองค่ะ เพราะว่าฉันกำลังอะไรคะ แปลงนะคะ แล้วแปลงอะไรอยู่ แปลงฟัน ฉะนั้นคำว่าฟันก็คือกรรมนั่นเองค่ะ ก็คือสิ่งที่ถูกกระทำนะคะ ข้อที่2ค่ะเด็กๆ เป็นรูปภาพอะไรเอ่ย กระต่ายกำลังกินแครอทน่าอร่อยเลยใช่ไหมคะ โจทย์ถามว่าคำใดคือกริยา เด็กๆลองคิดดูสิคะ กระต่ายกินแครอทคำใดคือกริยาคะคำตอบคือ กินนั่นเองเก่งมากๆเลยค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ เพราะว่ากระต่ายเนี่ยจะเป็นประธานนะคะ กริยาก็คือคำว่ากินใช่ไหมคะ แล้วเขากินอะไรกินแครอทแครอทก็จะเป็นกรรมที่มารับกับกริยาก็คือกินนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะเด็กๆ เด็กๆดูรูปภาพนะคะ เป็นรูปใครเอ่ย คุ้นไหมเอ่ย ภูผาและใบโบกใบบัวนะคะ ประโยคของข้อนี้ก็คือ ภูผาดูแลใบโบกใบบัวคำถามถามว่าคำใดคือกรรมนะคะอ่านประโยคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภูผาดูแลใบโบกใบบัว เด็กๆคิดดูสิคะว่าคำใดคือกรรม กรรมก็คืออะไรคะ ผู้ที่ถูกกระทำคำใดเอ่ย เก่งมากเลยค่ะคำตอบก็คือ ใบโบก ใบบัว เพราะใบโบกใบบัวเป็นผู้ถูกกระทำนะคะ ฉะนั้นก็จึงเป็นกรรมนั่นเองค่ะ ประธานในประโยคนี้คือใครเด็กๆทราบไหมคะ คือใครเอ่ย ภูผานั่นเองค่ะ ส่วนกริยากริยาก็คือการกระทำภูผาทำอะไรใบโบกใบบัวคะ ภูผาดูแล ดูแลก็เลยเป็นกริยาในประโยคนี้นั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆนะคะ ดูรูปภาพนะคะ จากรูปภาพเราจะได้ประโยคนี้ค่ะ ดวงอาทิตย์ขึ้น ดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะคำใดคือประธาน เด็กๆลองคิดดูสิคะคำใดคือประธานเอ่ย ในประโยคนี้เขาพูดถึงอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ประธานก็คือ ดวงอาทิตย์นะคะ ประธานคือดวงอาทิตย์กำลังทำอะไรเอ่ยโผล่ขึ้นมาจากขอบฟ้านะคะ แสดงให้เห็นว่าเป็นช่วงเวลาเช้านั่นเองค่ะ ฉะนั้นในประโยคนี้เขาจะพูดถึงแค่ดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ ฉะนั้นประโยคนี้จะประกอบไปด้วยสองอย่างก็คือ ประธานและกริยา ประธานก็คือ ดวงอาทิตย์นะคะกำลังทำอะไรเอ่ยกำลังขึ้นจากขอบฟ้าในช่วงเวลาเช้านั่นเองนะคะ ฉะนั้นในประโยคสุดท้ายข้อนี้จะไม่มีกรรมนะคะ จะมีประธานกับกริยาแค่นั้นเอง ก็ถือว่าเป็นประโยคที่สมบูรณ์แล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ พอเข้าใจถึงโครงสร้างของประโยคแล้วใช่ไหมคะ ก่อนจากการดิฉันคณะขอทบทวนอีกนิดนึงก่อนนะคะว่าโครงสร้างของประโยคนะคะ จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆ ก็คือ ประธาน กริยา และก็กรรมนะคะ ประธานคืออะไร ประธานก็คือ ผู้ที่กระทำนะคะ คนสัตว์สิ่งของ กริยาคืออะไร กริยาก็คือการกระทำกินนอนเดินนั่งนะคะ กรรม กรรมคือผู้ที่ถูกกระทำนะคะ บางประโยคอาจจะไม่จำเป็นต้องมีกรรมเข้ามาก็ได้นะคะเด็กๆ โอเค วันนี้จบบทเรียนแล้วนะคะ สนุกไหมคะกับบทเรียนเรื่องนี้ เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนเนื้อหาอยู่เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ